SK สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาชมในเรื่องของหลักสูตรการฝึก สาขาช่างซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้ารถยนต์ หรือเรียกสั้นๆนะครับ ช่างไดช่างแบตนั่นเองนะครับ ก็คือเน้นในเรื่องของ ไดชาร์จไดสตาร์ทแบตเตอรี่นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ระบบจ่ายไฟฟ้าให้กับรถยนต์นั่นเองนะครับ ค่าอบรมหรือค่าฝึกนะครับอยู่ที่ 3,000 บาทรวมแวตแล้วนะครับ จบแล้วก็จะมีใบประกาศนียบัตร จากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานให้ด้วยนะครับ หลักสูตรนี้นะครับเหมาะสำหรับใครบ้างนะครับ ก็เหมาะสำหรับ ผู้ที่จะนำไปประกอบ อาชีพนะครับ เช่นต้องการเปิดอู่ใหม่นะครับ หรือต้องการขยายงานของอู่นะครับ ข้อ 2 เจ้าของกิจการนะครับที่มีพนักงานอยู่แล้ว แต่ก็อยากให้พนักงานมีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ สามารถส่งมาเรียนได้นะครับ ข้อที่3นะครับก็เป็นเจ้าของอู่อีกนั่นแหละนะครับ แต่รับพนักงานใหม่เข้ามานะครับ บางทีท่านอาจจะไม่มีเวลาฝึกให้กับพนักงานของตัวเองนะครับ ก็ส่งมาฝึกที่นี่ได้นะครับ ข้อที่4นะครับศูนย์บริการต่างๆ ที่ต้องการฝึกพนักงานนะครับกรณีที่รับพนักงานใหม่เข้ามานะครับ หรือพนักงานเดิมนะครับ ที่ต้องการ ฝึกอบรมให้มีความรู้มากขึ้นนะครับ ข้อที่5นะครับผู้ที่ต้องการหางานทำและผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับ ก็สามารถมาเรียนได้เช่นกันนะครับสำหรับ วันที่ฝึกนะครับก็จะเป็นวันที่ 10 11 ตุลานะครับ เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา 9 โมงถึงประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ สถานที่ก็เป็น สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน จังหวัดนนทบุรีนะครับ อยู่อำเภอบางใหญ่นะครับ ถ้า ท่านอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ลอง Google ดูหรือลองค้นหาพิกัดดูนะครับ ก็จะเจอนะครับนำทางท่านมาได้นะครับ หัวข้อการฝึกนะครับ ก็จะ พูดถึงในเรื่องของการตรวจเช็คแบตเตอรี่ การชาร์จแบตเตอรี่ การเปลี่ยนแบตเตอรี่ จริงๆ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายนะครับ แต่ก็มี trick มีเทคนิคอะไรต่างๆนะครับ การตรวจเช็คแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีเครื่องมือพิเศษด้วยนะครับ ก็คือข้อ9นะครับ ก็มีการใช้เครื่องมือพิเศษในการตรวจเช็คแบตเตอรี่ ตรวจเช็คระบบการชาร์จนะครับ ข้อที่2นะครับ หลักการทำงานของมอเตอร์สตาร์ทหรือไดสตาร์ทนั่นเองนะครับ ที่ภาษาช่างชอบเรียกกันนะครับ ข้อที่3นะครับ การถอดและตรวจเช็คชิ้นส่วนมอเตอร์สตาร์ทนะครับ การเปลี่ยนแปลงถ่าน ทุ่นขดลวดอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็คือการซ่อมนั่นเอง นะครับ ข้อที่4นะครับ การประกอบ แล้วก็ประกอบเข้ากับรถแล้วก็ทำการทดสอบนะครับ ข้อที่ 5 หลักการทำงานของระบบไดชาร์จนะครับ อันนี้ก็คือ ระบบที่ชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่ แล้วก็ไฟที่เลี้ยงเข้ากับระบบไฟฟ้ารถยนต์ทั้งคันนะครับ อันนี้ก็สำคัญทีเดียวนะครับ รถยนต์ถ้าไม่มีระบบไฟฟ้าเข้าไปเลี้ยงนะครับ ก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ข้อที่ 6 นะครับ การตรวจเช็คการชาร์จไฟของไดชาร์จนะครับ ถ้าไดชาร์จไม่ชาร์จ ระบบ การจ่ายไฟก็จะมีปัญหาเช่นกันนะครับ ข้อที่ 7 นะครับ การถอดและการตรวจเช็คชิ้นส่วนไดชาร์จ ข้อที่ 8 การประกอบไดชาร์จเข้ากับรถยนต์และทำการทดสอบนะครับ ส่วนข้อที่ 9 จริงๆก็สัมพันธ์กับข้อที่1นะครับ ก็คือการตรวจเช็คแบตเตอรี่โดยใช้เครื่องมือพิเศษนั่นเองนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อลงทะเบียนผ่านมาทาง LINE @สกายเทคชอป ก็ได้นะครับ หรือผู้ประสานงานดังรายชื่อต่อไปนี้นะครับ 5 ท่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ท่านสามารถโทรเข้ามาหรือแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ สำหรับบัญชีโอนเงินนะครับ ก็เป็นบัญชีของบริษัท สกายเทค Innovation นะครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ตามขั้นด้านล่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ SK ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ